สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้อีสานล้านแปดจะพาพี่น้องมาเบิ่งตลาดนะครับ มาชมตลาดว่าอยู่ในตลาดนะครับ ในช่วงโควิดนี้เขาขายอิหยังแหน่นะครับ เราสิสามารถเบิ่งไว้เป็นตัวอย่างหรือเป็นแนวคิด หรือเราสิไปประยุกต์ว่าเราสิเอาไปขายอิหยังได้แหน่ในตลาดนัดนำบ้านเราครับ เพื่อเสริมรายได้ในยุคโควิดนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง
เกิดเลยครับ
แกงจืด อยากไปเดินก่อน เดินก่อน
สำหรับสินค้าที่เขานำมาขายในตลาดนัดช่วงแลงๆ นี่ก็มีหลากหลายครับ นี่เป็นร้านปลาหมึกย่างครับ ก็ขายดีแฮงครับ เดี๋ยวจะกลับมาแวะอีกเทื่อหนึ่ง เป็นร้านประจำครับ ในข้างทางก็จะมีพวกขนมนะครับ ขนมนี่ก็ขายได้ค่อนข้างดีคือกันนะครับ นี่เป็นร้าน
หืม
สลัดโรลครับ สลัดม้วน ก็เป็นสำหรับคนที่มักสุขภาพครับ ในยุคนี้คนที่เขานิยมเรื่องสุขภาพ
เอาแบบรวมๆ เหมือนเธอวันนั้นอร่อยดี
กินผักนะครับ กินสลัด ก็นี่ก็ขายดีกันครับ
เอารวมเอารวม
มีรวมแบบ
ขายดิบขายดี โดยเฉพาะร้านนี้นะครับสลัดผักไฮโดรเพิ่นว่านะครับ
หืม เออเอารวมข้าวโพดด้วยก็ได้
น้ำจิ้มเพิ่น
อันนี้ก็อร่อย
น้ำสลัดเพิ่นมีหลากหลายครับ แล้วก็มันก็มีรสชาติที่ค่อนข้างที่จะ
น้ำอะไรนะที่เผ็ดๆนิดๆวันนั้นนะอร่อยอร่อย
ละมุนลิ้นครับ แซ่บครับร้านนี้
ซีฟู้ดจะเป็นตัวนี้
อ๋อซีฟู้ดใช่ไหมครับ
นอกจากนั้นแล้ว ตัวสลัดเพิ่นเองก็มีให้เลือกแบบหลากหลายครับ
อ๋อซีฟู้ดก็อร่อย แบบ
มีหลายหน้าให้เลือกนะครับ
อันนี้ยังเธอนี่
เพิ่นก็
อันนี้จะเป็น
ถือว่าขายดีครับร้านนี้ขายดีไผแวะไปแวะมาก็มาแวะเบิ่งมาแวะอุดหนุนเพิ่นนะครับเด้อ
แหนมเนือง หืม
ร้านนี้แซ่บครับแซ่บมีเลือกหลากหลายแรง
ของไหมครับหรือว่า
ซีฟู้ดทั้งสองเลยเธอ อันนี้งาดำนะคะ อันนี้สตรอเบอรี่ค่ะ แล้วมีซีฟู้ดแล้วก็ดั้งเดิมค่ะ
อืม
แล้วก็
ครับซีฟู้ด สลัดไฮโดรสลัดไฮโดรใช่ไหม อ๋อมีครึ่งหนึ่งด้วยเหรอเนี่ย ดีจัง
เรียบร้อยนะคะ
เข้าแล้วครับผม ขอบคุณมากนะครับ
ครับถัดจากร้าน สลัดนะครับก็สิเป็นร้านน้ำครับ ซึ่งอีสานล้านแปดก็ มักมาแวะซื้อครับร้านนี้เป็นร้านบักพร้าวถอดเสื้อหรือบักพร้าวบ่มีกระโปนั่นเองนะครับ รสชาติบักพร้าวเพิ่นก็ดีครับ หวานนะครับหวานหอมหวานดีนะครับบักพร้าวถอดเสื้อเพิ่นก็แปลกดีครับเป็นไอเดียที่เอามาเพิ่มมูลค่านะครับไปถามเพิ่นอยู่ว่าถอดเสื้อยากบ่นะครับก็ต้องใช้ความพยายามพอสมควร
หน่อยเท่าละหน่อย
ในการที่จะ
ใส่ความพยายามสูง
ถอดเอากะลาบักพร้าวหรือกระโปบักพร้าวออกให้เหลือแต่เนื้อกับน้ำมันบ่ให้มันแตกนะครับเนาะ
อ๋อมีงานแตก
ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มมูลค่าอีก
แต่มาแวะดูอันนี้หน่อย
อย่างหนึ่งครับ
กรอบกรอบ เอาไก่เขย่าให้หน่อย
แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งครับเป็นร้านที่อีสานล้านแปดก็มักแวะมาซื้อคือกัน ซุปเปอร์เจ๋งไก่แซ่บนะครับเป็นไก่เขย่าครับพี่น้อง เพิ่นก็ทอดใหม่ๆครับ มีไก่มีปลาดอลลี่มีไก่ป๊อป มีนักเก็ตไก่นะครับหลายอย่างแล้วก็สามารถที่จะเลือกว่าเราจะเขย่ากับผงหยังก็ได้นะครับว่าจะเป็นบาร์บีคิวบ่ หรือวาซาบิบ่หรือสาหร่ายนะครับมีหลากหลายครับ แม่ค้ากับพ่อค้าเพิ่นก็ช่วยกันเฮ็ดดีครับเว้าม่วนนะครับชวนคุยเว้าม่วนนะครับ เพิ่นก็จะมาขายอยู่นี่ทุกวันอังคารนะครับและวันพฤหัสอยู่ ตลาดคลองถมหน้า โลตัสเดชอุดมนะครับ แซ่บครับร้านนี้ครับแนะนำเลยนะครับเด้อไผที่แวะไปแวะมานะครับอยากมากินไก่ทอด กะไข่เขย่านะครับไก่เขย่าก็แวะร้านนี้ได้เลยครับเพิ่นขายชิ้นละ5บาทครับบ่แพงครับชิ้นละ5บาท นะครับลูกค้าก็มาอุดหนุนตลอดครับแป๊บเดียวก็เบิดครับนี่ผมก็มาซื้อประจำคือกันนะครับ
ไม่ได้กับข้าวพะโล้
กินแค่นี้เหรอ
มีแต่ของทอด
เขย่าครับ อะไรนะ วิงแซ่บ มือกิ่วแล้ว เห็ดเข็มทองทอด
ร้านถัดไปครับเป็นร้านที่วัยรุ่นเพิ่นมักครับร้านนี้ วัยรุ่นกับเด็กน้อยนะครับ
ฮะ
ลูกของผมครับ เพิ่นก็มักกินคือกันครับ
เอา
ร้านนี้อีสานล้านแปดก็แวะบ่อยๆคือกัน เป็นร้านซูชิครับ ซูชิเพิ่นก็ออกทางญี่ปุ่นแหน่เนาะครับเนาะพี่น้อง คนอีสานมากินอาหารญี่ปุ่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นแนวที่ขายได้ค่อนข้างดีครับ ขายได้ค่อนข้างดี เพราะมันแปลกมันใหม่นะครับ วัยรุ่น หรือว่าเด็กน้อยนี่ก็มักครับนะ รสชาติก็ดีครับ ก็ขายบ่แพงครับ ชิ้นละ 20 บาทแหน่ 15 บาทแหน่ แล้วแต่ว่าจะเป็นหน้าหยังครับ สำหรับร้านนี้เพิ่นก็เฮ็ดคำค่อนข้างใหญ่ครับ แล้วก็หน้านี่เต็มที่เลยนะครับ เต็มที่ ก็แซ่บครับ ร้านนี้ก็แนะนำนะครับ ชิ้นละ 10 บาทก็มีนะครับ 10 ชิ้น 10 ชิ้นเพิ่นแถมชิ้นหนึ่งครับพี่น้อง สำหรับร้านนี้เนาะครับเนาะ <coughs> แวะไปแวะมาก็มาอุดหนุนเพิ่นได้ครับ ร้านซูชินะครับ ซูชินะครับ สวยงามครับพี่น้อง ผ่านไปนี่ทุกคนต้องแนมเลยแหละนะครับ แต่ว่าต้องมีฝีมือพอสมควรครับ น่าจะร่ำเรียนมาพอสมควรนะครับ จึงจะมาเฮ็ดเป็นร้านซูชิแบบนี้ได้ครับ ก็เบิ่งไว้เป็นไอเดียครับพี่น้อง เป็นสินค้าตัวหนึ่งที่สามารถขายในตลาดนัดได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะครับ ไผแวะไปแวะมาก็มาอุดหนุนเพิ่นนะครับเนาะ ร้านซูชินะครับ มาขายทุกวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะครับ สำหรับร้านน้ำ น้ำเย็นนะครับ น้ำเปล่านะครับ ก็ขายดีคือกันครับพี่น้อง ย่างตลาดเลาะไปเลาะมามันเมื่อย หิวน้ำนะ ทุกคนก็ต้องมาแวะซื้อน้ำคือกัน น้ำเปล่าเย็นๆ ก็ถือว่าขายดีครับ ขวดละ 10 บาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นสินค้าที่ลงทุนบ่หลายครับ แล้วก็บ่เน่าเสียนำนะครับ ก็สามารถที่จะมาขายได้คือกัน พี่น้องคนใดสนใจที่จะขายน้ำในตลาดนัดนะครับ ก็ดีคือกันนะครับพี่น้องครับ น้ำแข็ง น้ำเย็น น้ำเย็นๆ ครับ น้ำเย็นๆ ขวดละ 10 บาท ก็ไปขายนะครับเนาะ นอกนั้นแล้วก็มีสินค้าแบบหลากหลายครับ อยู่ในตลาดนัดนะครับ ไปย่างเลาะเบิ่งครับว่าเขาขายอิหยังแหน่ ก็เพลิดเพลินเจริญใจไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ไปเบิ่งเป็นไอเดียครับ เผื่อเทื่อเฮาอยากเฮ็ดอาชีพค้าขาย หรืออยากเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะครับ ก็ไปย่างเบิ่ง เลาะเบิ่งได้ครับพี่น้อง มาถึงร้านที่เป็นร้านเป้าหมายครับ ร้านปลาหมึกย่างครับ อันนี้อีสานล้านแปดแวะตลอดครับ แวะตลอดเลย อันนี้เพิ่นจะมาขายซุมื้อครับ มาขายเกือบทุกมื้อเลยนะครับ คนก็จะหลายครับ ไม้ละ 5 บาทนะครับ ลูกค้านี่มารุมซื้อตลอดเลยนะครับ เพิ่นก็ย่างตลอดนะครับ บ่ท้องเสียครับร้านนี้ครับ รับรองได้เลย เพิ่นเฮ็ดสะอาด สุกสะอาดนะครับ เอาไปกินหลายเทื่อแล้วนะครับ บ่มีว่าท้องเสียหรือว่าอิหยังเลยนะครับ ก็แนะนำครับร้านนี้ ซื้อหลายๆ เพิ่นแถมอีกนะครับ แม่ค้าเพิ่นใจดีนะครับ แถมนำตลอด ไม้ละ 5 บาทครับ แล้วก็รสชาติแซ่บนำ น้ำจิ้มเพิ่นแซ่บครับ บ่เผ็ดแฮง แล้วก็มีความหอมนะครับ แล้วก็ปลาหมึกที่เพิ่นย่างก็บ่เค็มครับพี่น้อง ถือว่าบ่เค็มนะครับ เพิ่นสามารถที่จะเฮ็ดได้ดีทีเดียว หมักได้ค่อนข้างดีครับ เนื้อนิ่มบ่เค็มนะครับ ไผแวะไปแวะมาก็ผ่านไปผ่านมาครับ จะกินปลาหมึกย่าง ก็แนะนำร้านนี้ได้เลยครับ 5 บาท มีแต่ไม้ใหญ่ๆ ครับพี่น้อง คนรุมซื้อตลอดเลยนะครับ ก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งครับ ในช่วงยุคโควิดที่ยังสามารถที่จะขายได้ในตลาดนัดครับพี่น้อง